สวัสดีแฟนเพจนะครับมาเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์มวยตู้นะครับก็ไปเริ่มที่รายการมวยไทยเจ็ดสีนะครับมาตอนบ่ายสองครึ่งนะครับช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับ แมนยูสิทธิ์เจนิ่มนะครับเจอกับเจ้า พยัคฆ์เมคิน <coughs> จอมโหดออโต้อาร์วันนะครับก็ราคาเรทอยู่ที่แมนยูต่อห้าสี่นะครับแมนยูต่อห้าสี่คู่นี้ชกกันเวทหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับเจ้าแมนยูก็มวยจากชัยภูมินะครับมาตามพิกัดเลยผลงานก็มีชนะเจ้า เยี่ยมหม่องนะครับนักชกจากเมียนมาแล้วก็ไปชนะเจ้าอียินหน่องนะครับนักชกจากเมียนมาสองไฟหลังนี้ชนะรวดเลยแล้วก็ชนะ นักชกจากเมียนมาทั้งสองไฟเลยนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าพยัคฆ์เมคินนะครับไฟล่าสุดก็มีชนะเจ้าเพชรวีโวนะครับลูกคลองตันแล้วก็ไปชนะเจ้าคมเพชรวอสุขสันนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าพยัคฆ์เมคินนะครับพยัคฆ์เมคินซ้อมอยู่กับทีมงานจอมโหดนะครับจอมโหดอีมิเนนแอร์ ส่วนคู่ที่สองนะครับ <coughs> ฤทธิชัยปอพินพัฒน์นะครับเจอกับเจ้าเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับฤทธิชัยเจอกับเด่นพยัคฆ์นะครับก็ราคาเรทอยู่ที่เด่นพยัคฆ์ต่อสิบเก้านะครับคู่นี้ชกหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับฤทธิชัยนี่มวยจากอุบลนะครับมวยซ้ายฝีมือดีครบเครื่องนะครับหลักเหลี่ยมดีอาวุธหลากหลายนะครับผลงานก็มีชนะเจ้าแมนยูสิทธิ์เจนิ่มนะครับแล้วก็ชนะเจ้าแมนยูสิทธิ์เจนิ่มสองครั้งเลยขณะที่เด่นพยัคฆ์นะครับเด่นพยัคฆ์เนี่ยมวยจากสตูลนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานเกียรติเพชรนะครับก็สีเสื้อหน้าเสือบรรยากาศสิ่งแวดล้อมดูดีกว่านะครับผลงานก็ มี <coughs> แพ้น็อกยกที่สองเจ้าเพชรลีลานะครับแล้วก็ชนะน็อกยกที่สามเจ้าโนลานะครับก็เป็นประเภทมวยเข่านะครับมวยขวาเข่าในดีนะครับคู่นี้ชอบไปที่เด่นพยัคฆ์นะครับเด่นพยัคฆ์ <coughs> ส่วนคู่ที่สามครับคู่รองหยกคีรีสอเพชรจำรัดนะครับหรือว่า ที บี เอ็ม ยิมนะครับวันนี้เจอกับเจ้าเพชรพฤหัสสิทธินายกทวิตพงศ์นะครับก็ราคาเรทอยู่ที่หยกคีรีต่อ สิบเอ็ดแปด นะครับหยกคีรีต่อ สิบเอ็ดแปด ก็คู่นี้ชกหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับหยกคีรีมาหนึ่งร้อยยี่สิบก็ลดไปหนึ่งปอนด์นะครับมวยจากสุรินทร์นะครับซ้อม ที เอ็น มวยไทยอยู่กับทีมงานน้องนุ่มนิ่มพี่นกน้อยนะครับก็เป็นมวยเข่านะครับวงในดีปล้ำตีแข็งแรงนะครับแข้งซ้ายดี ผลงานนะครับก็มีชนะเจ้าภูทอกนะครับ ชนะเพชรภูทอกและก็ไปแพ้เจ้าเพชรสยามนะครับชนะภูทอกสองครั้งและก็ไปแพ้เพชรสยามนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเพชรพฤหัสเมื่อเช้ามาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับก็ลดไปสองปอนด์ มวยจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมศักดิ์บุรีรัมย์ <coughs> ก็เป็นมวยขวานะครับ <coughs> ผลงานก็มีแพ้ราชเดชนะครับ แพ้เฟสนะครับและก็ไปชนะพระแสงเล็กนะครับคู่นี้ชอบไปที่หยกคีรีนะครับคู่นี้หยกคีรีสุรินทร์นะครับเจอกับเจ้าเพชรพฤหัสจากบุรีรัมย์ราคาอยู่ที่หยกคีรีเศษแปดคู่นี้ชอบไปที่หยกคีรีนะครับส่วนคู่เอกครับเดโชปอบริลักษ์นะครับ วันนี้เจอกับเพชรมรกตสิทธินายกทวิตพงศ์นะครับเดโชเจอกับเพชรมรกต ก็เดโชนี่มวยจากสงขลานะครับซ้อมสิงห์มาวิน ประเภทสูงยาวเข่าแหลมเลยนะครับผลงานก็มีชนะ เจ้าพรเสน่ห์นะครับแพ้เพชรสมานนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเพชรพฤหัส ก็มวยจากโคราชนะครับผลงานก็มีแพ้เพชรหกเก้าสุราษฎร์นะครับแล้วก็แพ้เจ้าดีเซนน้อยนะครับคู่นี้ชอบไปที่เดโชนะครับชอบตรงที่ความใหญ่และลุ้นลูกแข็งแรงไปปลายนะครับลุ้นแข็งแรงไปปลายนี่คือมวยชอบของผมวันนี้นะครับรายการมวยไทยเจ็ดสี ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ